สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับสาระน่ารู้ในกลุ่ม เสวนาสภากาแฟสำหรับผมได้ความรู้เยอะ ได้ข้อมูลข่าวสารได้รู้จักเพื่อนได้วิเคราะห์คน ได้ผ่อนคลาย ได้ตัวอย่างที่ดีและไม่ดี แค่เราเป็นคนใฝ่รู้ และนำสิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้เพื่อเติมเต็ม ในสิ่งที่ขาด มาใช้กับชีวิตประจำวันได้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเชื่อว่า งานเพื่อชีวิตสังคมเพื่อธุรกิจ วันนี้เสวนากันเรื่องอะไร ตามไป รับฟังพร้อมกันสิครับ
ประธานใช่ไหม
ปกติถึงไหน
ถามแทนท่านประธานใช่ไหม
เราไม่รู้ว่าปกติถึงไหน แล้วบวกกับปัญหาหัวใจ
คือ คือคือภาวะภาวะที่ว่าเกิดหัวใจวาย
ถึงใต้จะแอบเหลา
ภาวะหัวใจวายขณะที่
เออ
อ่ามีกิจกรรมพิเศษนะคะ ก็ก็เนื่องจากหัวใจมันบล็อกอ่ะพี่
อืม
แล้วก็เมื่อไหร่ที่เกิด spasm นะอันนี้เราพูดภาษาแพทย์จะได้ไม่โป๊ะ
อ่า อ่า
เมื่อไหร่ที่ร่างกายของผู้ชายอะค่ะ เกิด spasm มันจะเป็น pressure มันจะเป็น
คือคือ
ความ
คือคนเนี้ยเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยไหมต้องเป็นโรคหัวใจไหมถึงจะถึงจะเสียชีวิต
อ่า ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็บางทีไม่รู้
อืม
อ่า มันเกิด pressure มันเกิด
เออ
ความดัน peak ขึ้นมาช่วงนั้นนะคะทำให้หัวใจมัน blank แล้วมันหยุด
แล้วแล้วเขาบอกว่าให้ทำกิจกรรมวันนี้เยอะๆร่างร่างกายเยอะ
ก็อย่าก็อย่า เอากลับมาเออ
ร่างกายจะได้
สวัสดี กลับกันไป เจอนะ โอเค
อ่ะพี่สวัสดี
เอ้ย
ไม่ได้คุยกันเลยนะเรานะ
ค่ะ
ไอ้เด็กเด็กมันจะลงอะไรอีกอะฮะท่านสจดำเด็กมันจะลงอะไรอีกเห็นเดินเดินอยู่
พี่ไม่สนใจใช่ไหม
มีอะไรลง
ไม่
ไม่ลงนู้นตอนรอบต่อไป
อย่าเอาการเมืองไปพูด
ไม่ไม่นิดเดียวถาม
สุขภาพไม่ได้มาสุขภาพยังไม่จบการเมือง
เดินมาเชียร์ให้แกตายแก
เออ
ก็พูด
จริงเนี่ยเนี่ย
อ๋อครับ
ยาโซโซไม่แล้ว
เอ้ ย
คือ
ยาโซโซค่ะพี่
ไม่แน่เสมอไป
ไม่แน่เสมอไป
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยกลางคน
เจ้ามั่งเลยเจ้ามั่งเลยยังไม่แกไม่บายอ่ะก็มาหัวใจ
อืม เพราะว่าเขาบอก
พี่
มดไม่รู้เต่าได้
พี่เรื่องเรื่องการมีฮัลโหลเรื่องการมีเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ของของคนที่ยังมีสมรรถนะอยู่
อ่าฮะ
นะคะ
อืม
ก็ก็ไม่ไม่ว่ากัน
อืม
นะคะ แต่ก็ต้องอยู่บนความพอดี
อืม
ต้องอยู่บนความพอดี อย่าโลภ
อืมพอดีคือคือเดือน
อย่าโลภ
เดือนเดือนละห้าครั้ง
รายละเอียดคุณไปทำเอาเอง
เอ่อเพิ่งเพิ่งรู้ความลับอีกเดือนละห้าครั้ง
ครับว่าเนี่ย
ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบนะคะเรื่องของใครเรื่องของมันเรื่องเนี้ยค่ะ
ไม่ต้อง
แต่ถ้าหากว่าทำแล้วแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์กับเรื่องสุขภาพเราก็ถือว่าปกติค่ะ
อืม
อย่าโลภนะคะ ความสำคัญมันไม่อยู่จำนวนครั้งนะพี่ มันอยู่ที่ความสุข หลังจากที่ว่าเรามีเซ็กส์โอเคไหมพี่ ไม่โป๊นะ แต่ว่าก็คือบอกว่าความเป็นความจริงเลยจักรพรรดินะคะจักรพรรดิจีนคุณไปกันชาติเร็วจักรพรรดิจีน
เอาตายแล้ว
มาอย่างลุยเลย
นะพี่ เห็นไหมเขาจะต้องมีสนมเยอะแยะ
หมดเลย
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มีเอ่ออะไรกับสนมทุกคนเขาก็ต้อง save ไว้ เพราะว่าเมื่อไหร่ตัวนั้นเยอะ ชีวิตเราจะสั้นไอ้นี้ไอ้นี้อ่าแพทย์การแพทย์จีนนะ
อ๋อเยอะเยอะ เยอะก็เยอะก็ไม่ดีนะ
ค่ะ
คิดคิด
เออ
อ๋อน้ำอันนี้ อันนี้ไม่ได้
เยอะอายุสั้นพี่
ตอนเยอะอายุ
โอเคไหม
เออ
เอาไว้สมดุลกับตัวเองนะคะ
เออ
อย่าคิดว่าแข็งแรงแล้วเออเอออย่าฝืน
อย่าฝืนธรรมชาติเออเอออย่า
อย่าฝืน เอาเอาเอาที่เราพอดีกับเรานะคะ ก็จัดสรรให้ตัวเองให้พอดีนะคะมันก็มันก็จะบอกได้แค่นี้แหละค่ะพี่มันทำพูดได้ไม่เยอะค่ะ
เพราะ อ่านิดนิดเดียวครับนิดเดียว
ที่เหลือก็ไปทำเอาเอง
ไม่เดี๋ยวนิดเดียวผมที่สงสัย ถ้าเราไม่ได้ทำกิจกรรมทางเพศเนี่ย มันจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นอ่ะ
ไม่เกี่ยว
อะไรวะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เอ้า ไม่เกี่ยวเหรอ
เองอ่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
รู้แหละก็ตอบอยู่ว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะพี่ไม่เกี่ยว
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่า
อ๋อที่พี่ทำนี่พี่กลัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
เอ่อ ไม่ไม่ มันจะไปข้างค้างอยู่ไหมไม่ไม่ผมจากการแพทย์
ไม่ไม่ไม่ค่ะพี่
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะพี่ ไม่เกี่ยวหรอก
เพราะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะสับประยอกเพื่อนๆที่เป็นมะเร็งต่ำลูกต่อมลูกหมากว่า
ว่างไปขนาดว่างไป
ว่าง
คุณไม่ค่อยได้ คุณไม่ค่อยได้ใช้ เออ
มาตายไปแล้วนะ
อ๋อไม่ไม่ค่อยใช้งาน
ไม่ค่อยใช้งาน มันก็มีส่วนไหม
อ๋อ
ก็หมอบอกว่าหวางไป
ไม่ค่ะพี่ไม่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
โอ้แล้วมันเกิดจาก
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
แล้วมันเกิดจากอะไรมะเร็งต่อมลูกหมากอะ
มันก็เป็นของมันนะไม่เซลล์มะเร็งมันเป็นตรง
ก็ไปตามหมอมะเร็งต่อมลูกหมาก
เอาเลย
มัน
ไป
มันมีหลายที่ แล้วแล้วหมอมะเร็งต่อมลูกหมากก็ตายไปตั้งแต่อายุห้าสิบปี
เอาเลยโอ
ปีใช่ใช่
้ เอาไม่เกี่ยว
หมอหมอบุญเลิศอ่ะพี่ห้าสิบปี
ก็ไปถามมะเร็งต่อมลูกหมากหมอมะเร็งต่อมลูกหมากดิ ใช่
เออ เราก็พยายามทำกิจกรรมกลัวจะเป็นมะเร็ง
ไปไปกันหมดแล้วลูกไอ้
หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
เออ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาตลอด หากนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยความยินดี และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ。